ดูดู <laughs> ใส่เอี้ยม ใส่เอี้ยมให้ เพราะว่าหลังเขาเป็นแผล แม่เอายาทาให้เขา กลัวเขาจะเลียไง <laughs> ใส่ปลอกคอให้แป๊บเดียว แค่แป๊บเดียวดูดูตะลึงจังงานเขาไม่ชอบไงเขาไม่ชอบปลอกคอ <laughs> ทำไมเป็นหินอย่างนั้นล่ะลูก หืม ดูดู ยังกับรูปปั้นเลย เออเออ <laughs> โอ้ย ลูกหมูเนาะ สาสารพัดจะเป็นโรคเลยเนี่ยไอตัวเนี้ยหืม หาหมอบ่อยมาก หาหมอบ่อย โอ้ย ลูกชายนะลูกชาย ตอนนี้ก็โรคใหญ่ๆก็คือโรคไต สงสัยจะกินขนม ขนมแมวเลียไม่ให้กินแล้ว แพงก็แพง ไม่มีประโยชน์อีก แค่อร่อยเท่านั้นเอง ไม่ให้กินแล้ว หยุดเลย ต้องไปเลียเลยนะ แกะออกให้แล้ว ห้ามเลียหลัง อืม ไม่ต้องมาเลียเลย หลังเป็นแผลไง เมื่อกี้หยอดยาให้ หยอดยาแล้วก็เลยแบบว่า เอา เอา เอาไอ้ปลอกคอใส่ลากจูงมาสวมให้เขา เขาไม่ชอบไง เขาก็จะอยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆ เหมือนรูปปั้นเลย อืม ไอ้ขี้โรค ดูสิ ตัวซูบเลย เมื่อก่อนน้ำหนักเป็นสิบโล เดี๋ยวนี้ลงแล้วเนี่ย เดี๋ยวอยู่หกโลครึ่ง อืม หูเหอชักจะมีสีสันหน่อยและจมูกก็จะไม่ค่อยซีดเท่าไหร่ ก่อนพาไปหาหมอน่ะ จมูกซีด เหลืองเลยอ่ะ เป็นโรคไตไง โรคไตมันกำเริบ แต่คราวนี้แม่รักษามากี่วันแล้ว เอ่อ กี่วันแล้วเนี่ย กี่วัน หกวันเหรอ หกวัน เดี๋ยวมอง อืม น่าจะหกวันแล้ว หกวันแล้ว เข้าน้ำเกลือทุกวันเลย วันนี้วันศุกร์หมอเขาหยุด แม่ก็เลยต้องเอามาเข้าเอง นี่ถุงน้ำเกลือ นี่ เอามาเข้าเอง แยกเลย แยกให้อยู่ในห้อง นี่กระบะทราย อาหาร อาหารสำหรับเด็กเป็นโรคไต นี่อาหาร อาหารสำหรับโรคไต นี่แหละให้อยู่ในห้องนี่แหละ แยกเลย เขาเป็นน้องเล็กเลยนะเนี่ย เขาเป็นน้องคนที่สี่เลย ไอ้สี่ตัว สามตัวนั้นเป็นพี่ อันนี้เป็นน้องเล็กสุดเลย น้องเล็กสุดเลย อืม เดินมาหาแม่ เดินมาหาแม่ อืม มาหา อืม วิ่งจูดเลยเมื่อกี้ มันฉลาด มันรู้ว่าขวดยา แต่ไม่ทันแม่หรอก แม่เอาปลอกคอมาใส่ มาปลอกคอมาใส่แล้วเขาก็จะแบบอยู่นิ่งๆ เหมือนแบบเป็นหิน เป็นรูปปั้นเลย แม่ก็เอายาพ่นใส่ แต่ว่าเขาไม่ได้ยินเสียงพ่นไง แม่เปิดฝาแล้วแม่ก็เหยาะ พอมันเห็นขวดมันวิ่งจู๊ดไปหน้าประตูเลย อืม ไม่ทันแม่หรอก ไม่ทันแม่หรอก อย่าหวังเลย อย่าหวังเลย ขึ้นมาดูสองรอบแล้วนะเนี่ย ให้นอนในห้องเลย ให้สามตัวอยู่ทางนอกห้องโถง กัก กักบริเวณ ต้องกักบริเวณ เดี๋ยววันนี้แม่จะเอาเข้าน้ำเกลือเอง โอ้ยไปหาหมอแต่ละวันนะ ค่าหมอค่าวิชาชีพเขาอะสูงมาก โอ้ย เลี้ยงกันไป